ครับตอนนี้ยังไม่ถึงถ้ำนาคานะครับ แต่ว่าพอเริ่มขึ้นมาถึงหลังแพนี้ ก้าวแรกที่ขึ้นมาก็เห็นนะครับเป็น คล้ายๆเกล็ดนะครับ เป็นเกล็ดงูเกล็ดพญานาคนะครับ มีคนสวยมาด้วยมาจากไหนครับ
มาจากระนองค่ะ
ป๊าดสุดยอดเลย นักแสวงบุญมาจากระนองครับ มา มีบุญได้มา ชมบารมีปู่นะครับ
ไปค่ะ
มา นี่คือบรรยากาศพาโนรามา
ไปหาต้องรถต้องเอา ใกล้
ก็เป็นเกียรติเพิ่นอีหลีเด้อเนาะ ยังจะมาคือแบบนี้
เป็นเกล็ด
คนว่าเป็นธรรมชาติซื่อๆนะ ยังจะมาคือเกียรติปานนี้เอา
มา นี่บนยอดภูลังกานะครับ <laughs> มาจากระนองใช่ไหมครับนี่
ไม่ค่ะมาจากร้อยเอ็ด
อ๋อครับผม
จะไปตีว่าเพิ่นมาจากมาฟ้อง
เอาเห็นเพิ่นผู้งามเพื่อกันเนาะ <laughs> นี่คือเกล็ดพญานาค นะครับ
หอดบ่ลูกหอดบ่ใกล้แล้วใกล้แล้วหน่อยเดียว
หน่อยเดียวลูก
เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่
ไม่เจ็บไม่เจ็บเก่งเก่งเก่ง
ถึงบนยอด ภูลังกาแล้ว แต่ก็อีกประมาณสัก กิโลนะครับ ก็จะถึงถ้ำปูนาคานะครับ กว่าจะถึงตรงนี้ก็เป็นลมที่นับได้ก็3 ครั้งครับ <laughs> แต่เราก็ยังสู้
ค่ะร้อยเอกกับแล้วนางใกล้ๆกันค่ะ
<laughs> ครับผม <laughs> พระเอกกับน้อง
ไปหลบเขาก่อนแล้ว
เหมือนกับบนสวรรค์เลยครับ ขึ้นยากอย่างนี้นี่เองสวรรค์
โอ้ยเนาะ ขาอ่อนหมอโซดา
เดินขึ้นมานั่นขาอ่อนนั่นไป
แม่ ขา
ก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ขึ้นกับ เขต อุทยาน ควบคุมของจังหวัดนครพนม ที่เรามองเห็นคือ บึงโขงหลง ไปเจอกันที่ถ้ำนาคาครับ